ตัวสวัสดีครับ รอครับอ๋อ ณที่ใด สวัสดีครับผม โอ้ยน้ำสุปูนสุดยอดเลย
อืมแม่น
ทานเลย อืม
โอ้ยอันเฮ็ดงานคุณก็ไว้ยะนางเด้อผม
บอ
ดวดเดียวเลยมื้อละสี่กับสิบกว่าบาท
เออ เจ๋ว
อืม เฮ็ดงานหั่นน่ะสมสาบสมอันนี้
อ่า
อยู่ที่สวรรค์จนแล้ว แต่ว่าเฮียเพิ่นว่าโอ้ยหาคนงามก็หาผู้หนุ่มๆเด้ออย่าอย่าประมาทเขาได้เฮียเด้
เฮ้ เออหนาวเลย
ไปแล้วตึกมือไหลเฮียเอ้ย
เฮ้
บ่ปากบ่คำบ่เอออย่าอย่าไปใส่เด้อเด็กน้อยเขาบ่เฮ็ดให้เจ้าดอกข้อยว่า
เออ
อีเฒ่านี่น่าเฮ็ด
เขาอดทนเนี่ย
เออเฒ่าทนได้แต่เป็นเฒ่านั่งกินหมากได้ว่ะ
เออ
บ่ปากบ่คำบ่ อือ
สี่ ใส่อันนี้เลย อืมใส่อันนี้เลย ก็มันไม่มีไงอันเนี้ย มันมันไม่มีกว้างร้อยเออ นะคะ คือเรืออัน สองร้อยคูณร้อยแปดสิบ ร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อย ก็มันไม่มีร้อยแปดสิบเอาสองร้อย สองร้อยคูณร้อยแปดสิบ
จังน้อยเขาเอาปลามาขายให้เจ้าเด้ น่ามันขี่จักรยานเมื่อกี้มันถามว่ายายนางเอาอยู่บ่ปลา
ปลาปลาหยัง
ปลาตัวเจ้ามักปล่อยแหละเนาะปลาหยังล่ะเจ้ามักซื้อเขามาปล่อย
โอ้
เออล่ะ
เอาเลย
เขาเคยขายแล้วเขาจังถาม
ปลามัน
อะไรมันร้อยแปดสิบ
ไม่มันใส่สองผืน
เออ ใส่สองผืนเพราะว่ามันยาวแค่หนึ่งร้อยแต่ข้างในมันยาวร้อยแปดสิบ กว้าง ร้อยแปดสิบ แปดสิบหารสอง ร้อย คูณร้อย ถูกนะ ถ้าใส่สองผืนไง ใส่เลย ซ้ายขวา คือร้อยแปดสิบหารสองอะไร ก็ร้อยแปดสิบความยาวความกว้างทั้งหมดมันร้อยแปดสิบ เราใส่สองผืนก็เท่ากับ กลมๆอย่างละร้อย ถ้าเราเอาสองร้อยมันก็ตีเป็นคูณเลย ใช่ไหม ร้อยแปดสิบมันก็สามร้อยหกสิบ
เอ้ย
ไม่เราเอาความกว้างแค่ร้อยหนึ่งเข้าใจไหมเพราะว่าเราจะใส่บล็อกพื้น อ๋ออ๋อ เออ เข้าใจไหมเห็นไหม เออ เออ ร้อย เออไอ้สมมติเลย สองร้อย เออ มีหนึ่งร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อย
เราก็ไม่รอช้านะคะ
สองร้อย แต่ว่าของเราแค่กว้างแค่ร้อยแปดสิบ
ส่วนพี่เอกขึ้นให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยรอบสองอันนี้รอบแรก
จบ อีตะบอก ร้อยคูณร้อยอ่ะ มันไม่มี
พี่บ่าวก็ลุยงานไม่รอช้า
ร้อยคูณร้อยร้อย
จะให้เสร็จวันนี้
ห้ากัน
อืมแน่นอนเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวดิ
วันนี้ต้องเสร็จเนาะพี่บ่าว
ยาวมันก็ไม่ได้สิยาวมึงร้อย
เดี๋ยวดิ นี่นางบอกว่าเบื่อแล้ว
ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จเนาะ
สูงร้อยสามห้าก็ได้นะร้อยหนึ่งนะโอ้
เนี่ย
พี่บ่าวเล่น
วันที่สร้างแล้วนี่ยุบหัวกันตายก่อน
พี่บ่าวบอกว่าไม่เสร็จก็ต้องเสร็จถ้างานไม่เสร็จคนก็เสร็จ
เออ อืม
มีอยู่สองอย่าง
ไม่เสร็จนี่แหละ
เนาะ
ได้
โอ้แล้ว
แต่เป็นจริง
ใส่แว่นมันเห็นอยู่ป่ะ
เห็นเลย
ใส่แว่นใส่แว่นเสื่อมอย่างดีนะปาดปูน
เห็นนี่เลย เอาน้ำ
ฮะ
นี่น้ำนี่ กินนี่
ไม่รู้เจ้าแล้วน้ำเจ้าเลยแหละแก้วกาแฟเจ้า
พาไปดูฝั่งด้านนี้นะคะ
อืม
โอ้ตอนนี้พี่บ่าวขึ้นปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
อื
มันเหนียวเกินหรอ
ม
อืม เหนียวติด
มันฝืด
อืม เอาอยู่ เออนี่นี่ปัดหน้า อ่าอ่า ถูกได้ไง
ฝีมือไม่ธรรมดา ก็บ่าวไทโซ่นี่แหละ
เออ
อืม ธรรมดาที่ไหน
คนดูพี่บ่าวตอนนี้กำลังขึ้นปูนนะคะ
อ่า
ได้แล้วนะคะ ฝั่งด้านหน้าพี่เอกก็ขึ้นเสร็จแล้ว
อ่า
เดินรอบนึง
อืมอีกรอบหนึ่งเนาะ
รอบแรก
อ่า
ให้มันหมาดก่อน
อืม
ลงคลิปก่อน
ค่อยค่อยโปะรอบสองแล้วก็ปั่น
เดี๋ยวแล้ว
อ่า
รอดีรอปูนเลยเนาะปูนหมดแล้วประสายหมดแล้ว
รอทรายบอกอ้าววันนั้นเดรอนไม่ได้บอกพี่ว่า
อืม ได้ปะ
มันมีหินบอก
ได้เดี๋ยวเราดู เออเดี๋ยวนั้น อืม อ่า
จ้างพี่บ่าวแล้วไปทำห้องน้ำ
โอ้หนึ่งจานอะไรบ้าง
ไม่ว่างเหรอ
เออ
คิวยาวเหรอ
คิวยาวคิวยาว
โอ้
เออ
งานแบบนี้ก็คิวยาวบ่
เออ เออดูงาน
นึกว่าเขาแคนเซิลงานหมดแล้ว
ดูงานดูงานก่อน
ออเดอร์ยาวบ่
จ้างคน ราคาถึงหรือเปล่า
โอ้ค่อยอุตส่าห์ว่าจะจ้างไปทำห้องน้ำสักหน่อย
ราคามันถึงหรือเปล่า โอ
ถึงเลย้เนาะ
ย
เจ้าทีมงานอะไร ทีมงานนี่ จิตอาสาไม่ใช่เหรอ
ราคาไม่ถึงไม่ได้นะ
เจ้าก็ต้อง
ราคาสูง
ไปจิตอาสาของค่อยด้วย
การก่อนนี้จะต้องจีการก่อน
ฮะ
จีการก่อน
โอ้ยถ้าพิการ
อ้าว
ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
การช่วยเหลือ
พี่บ่าวบอกว่ารอพิการก่อนเจ๊ว่ะ
เออ อ่าเป็นไง
โอ้ยก็ไม่ได้แล้วเนาะทาพิการเจ้าก็ได้
ตัดแขนตัดขาก่อน
ไปเป็นจิตอาสาให้แน่เห็นว่าบ่พิการก็เฮ็ดให้แน่เห็นว่าก็ได้
เฮ้ย เออ
สิจ้างเป๊ปซี่ดอก
อืม
สิจ้างอีหยังนะไอ้มหาที่เขาฮิตกินกันอ่ะ
เออ
จูจูอะไรอ่ะ
โซจู
ไม่รู้ค่อยไม่รู้
โซจู เอ้ยเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวนั่งก่อนนะ
แล้วก็เหลือข้างในเนาะเขาจะเขาจะฉาบข้างนอกก่อนนะคะเนาะ
อืม อืม
ดูเอ็มหา
ฮะฮะ
ก็ดูเลย
อู้ย นกกูดังจอยเองเลย
ไอ้มีละมีมีมุดโลโล
อาจจะไม่บอกเป็นมือเก่ง
ลือเอ็มฮาเอิงอีสอองมามูติลองเซนวิน
อ่า
ก็ตอนนี้ชมพี่บ่าวนะคะกำลังขึ้นปูนเนาะ
อ่ามาอ่า
ชมพี่บ่าวสุดหล่อเหรอ
ฝา
เออดีแล้ว
ถ่ายคลิปหรือเปล่านี่
เออไปดิ
ยี่สิบนาทีแล้วของเจ้าน่ะ
พอแล้วเอาเอาสามสิบเลย อ่าเอาให้นาก่อน เอา นาไปเลยพิเศษไปเลย บ้านจะนาพิเศษไปเลย นาไปเลย มงหลด
มูดล้นมูดฮึกอีนังก็ไม่ดังเฮ้ยมูดกระโดด
ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นปูนแล้วนะคะทุกท่าน
จะอีสโอมถอยลอกของตัน
เออ
เออ
ฝั่งด้านหน้าประตูพี่เอกก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอบสองเนาะ ฝั่งด้านนี้ก็พี่บ่าวก็กำลังขึ้นกับฝาอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคน
อ่า
มาดูพี่บ่าวสุดหล่อนะคะ
อืม เออดีแล้วพูดดีพูดดี พูดดี
วันนี้ใส่แว่นเชื่อมมาปาดปูน สุดว้าว
มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ใช้
เห็นหุ่งหรือ
ถ้า
ใช้ติดไอ
เปล่า
ถ้าไม่สวยเลยว่าเขาแว่นเนี่ยโอ้ย
อุ้ยมันก็ใส่มัดคอยนะพี่บ่าว
หินเหรอ
มันดูดิ
เจอหินนะคะทุกท่าน
เออเสียของเลย
ผู้เจ้าเนาะทีมงานนี่ทีมงานพลึกทีมงานนี่
ให้โหลดเน็ต
เจ้าดู
สวัสดีจ้า
เจ้าดูเขาแว่นนะเขาเอาไว้ใส่เสื่อมแล้วใส่ปาดปูน
สวัสดีครับ โอ้พี่เบาได้ล่ะ
เอารอยไว้ก่อนแล้วกันนี่
เสร็จไหม
เราเทื่อเราใส่แต่แว่นกางเกงเราบ่ใส่พ่อใหญ่นี่ฮั่น
เอา
ว่าไป
วันนี้เราไม่ได้ใส่กางเกงในวันนี้นะ
เอ๊ะ
เราบ่
อืม
ลองลองลองยิ้มให้เด้อ
ทีมหาไม่ได้ใส่กางเกงใน
เรียบร้อยยังไม่ออกสู้หน้าเลย
เจ้าบูเจ้าเลี้ยเจ้าบูซิบก็ออกก็เลี้ยวเต้แล้วคอยจะเอานั่นเลยขึ้นโป๊ก
โอเค
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออครับผมครับครับ เอ๊ะ อืม
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วคนนึง
โอ้เสร็จแล้วนะคะทุกท่าน
ครับผม รอรอสิครับ